ในงาน FUME FEST 2ครั้งนี้นะคะ มีบูธอาหารบูธไหนที่คุณอยากกินเป็นพิเศษไหมคะ
แหนมดอนเมืองจ้ะเพราะว่าเป็นคนแบบชอบกินอะไรแบบเปรี้ยวอะไรอย่างงี้อยู่แล้วกินแบบแหนมผักอะแล้วก็อีกอันหนึ่งน้ำเงี้ยวแม่นิดเพราะว่าเป็นคนชอบแบบกินเส้นอะไรอย่างงี้กินเลือด
ป๊อปคอร์นจ้ะ
เฮ้ยป๊อปคอร์น
จากแก๊งนี้นะจ๊ะ
แก๊งไหนจ๊ะ
ภูเขา Channel โอเควิโก พี่มอส เยมายโอริโอ เยอะดิ รู้สึกว่าแค่คนก็เต็มบูธแล้วอะ
อยากกินข้าวเกรียบอะไรซ์ค่ะ ของพี่เป๊กกับพี่นิวค่ะ เพราะว่าเคยกินครั้งนึงแล้วอร่อยมากค่ะ อยากกินอีก
อยากกินคุกกี้ของแม่ตุ๊กค่ะ soft cookie หมายถึงว่าเคยกินของแบรนด์อื่นแต่แบบของแม่ตุ๊กยังไม่เคยกินแล้วแบบมีคนรีวิวก็เอ้ยมันดูน่ากินแล้วก็แบบชิ้นใหญ่มาก
สำหรับผมนะครับ อยากกิน ตำรวยถึงเครื่องเรื่องตำโดยเชฟพรนะครับผม เพราะว่าตำเส้นเล็กของงาน FUME FEST ปีที่แล้วเนี่ยบอกเลยว่าอร่อยโคตร
อยากกินตำรวยเชฟปอนกับคุกกี้พี่ตุ๊กมันน่ากินอะแบบว่ากินของคาวแล้วก็ตามด้วยของหวานส่วนเธอกินอะไร
ฉันอยากกิน banana แล้วก็ขนมจีนพี่สุธี แล้วก็มันกุ้งมันปูเฮียบาสแล้วก็หมูใต้น้ำพี่โอ่งรวบให้หมดโซนนั้นอะ
แล้วก็เพิ่มด้วยเอาแหนมสุธิรักด้วยมากินกับส้มตำ
ใช่เพราะว่าเราชอบกินแบบบอชิดแหนม นี่หาไม่ถูก
อยากกินเค้ก banana ของแจ้ครับ อยากกิน double cheese
รสใหม่ใช่ปะ
ใช่ยังไม่เคยลอง
หนูอยากกิน soft cookie ของแม่ตุ๊กค่ะ หนูชอบแม่ตุ๊กมากแล้วอยากลองกินของเขาค่ะ
น้ำเงี้ยวแม่นิดค่ะ แบบว่าชอบอาหารเหนือ ชอบน้ำเงี้ยวที่แบบว่าเลือดเยอะๆ เครื่องเยอะๆ เป็นตาแซ่บ
ทำไมถึงอยากมากินของพี่นนท์อินทนนท์
โหมันไม่ได้หากินได้ง่ายๆเนาะมันหาได้แค่ที่แบบงาน FUME FEST 2อย่าลืมซื้อบัตรนะคะ16-17 สิงหาคมนี้ค่ะ